นี่คือกือโป๊ะเป็นอาหารขบเคี้ยวของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากปลาตัวเป็นๆกลายมาเป็นกือโป๊ะได้อย่างไร ติดตามได้ในห่วงโซ่อุปทานของกือโป๊ะตอนต่อไปเร็วๆนี้